ท่านผู้ชมครับพบกับผมนะครับนายต้นตาลวันนี้นะครับพบกันในช่วง sounddd รีวิวครับวันนี้ผมจะรีวิวลำโพง Sound Bar ที่อยู่ข้างหลังผมครับวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ JBL ครับและผมหยิบยกมาถึง3รุ่นด้วยกันนะฮะมีอะไรกันบ้างครับวันนี้เป็นรุ่น BAR 2.0 All in One BAR 2.1 Deep Bass และ LINK BAR Android TV ครับ ลำโพง Sound Bar คืออะไรลำโพง Sound Bar ครับเป็นลำโพงที่ถูกออกแบบมาเพื่อนำไปใช้งานในพื้นที่จำกัดครับยกตัวอย่างเช่นในบ้านคอนโดห้องพักห้องนั่งเล่นห้องนอนฮะเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการลำโพงที่มีขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปแต่ได้คุณภาพเสียงที่ดีและลำโพง Sound Bar เนี่ยเหมาะอย่างยิ่งนะฮะสำหรับการดูหนังฟังเพลงพอนำไปใช้งานร่วมกับทีวีเนี่ยบางทีลำโพงที่มีขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะดูเทอะทะหาที่วางลำบากแต่ถ้าเกิดลำโพง Sound Bar เนี่ยทุกวันนี้นะฮะเอาไปวางใต้ทีวี และอุปกรณ์ที่มีมาในชุดนะฮะเขาก็มีชุดยึดแขวนเข้ากับกำแพงให้เรียบร้อยเลยและด้วยขนาดของเขาเนี่ยไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่หนักมากแขวนได้ง่ายนะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็ให้คุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูสเปคกันแต่ละรุ่นว่ามีคุณสมบัติมีความสามารถหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับเป็น Product Overview ให้ดูตัวแรกก่อนนะฮะเป็น Bar 2.0 All in One ครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับนี่คือ Bar 2.0 All in One นะฮะนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะนี่ด้านหน้าก็จะเป็นแผงของลำโพงนะครับผมสวยงามครับวัสดุที่ให้มาน้ำหนักเบาฮะ อ่ะในส่วนของสเปคตัวนี้นะฮะท่านผู้ชมให้กำลังขับที่ 80 วัตต์มีลำโพง 2 ใบนะครับฝังอยู่ข้างในนะฮะข้างละ 40 วัตต์ในส่วนของความยาวเนี่ยที่ดูตามสเปคเนี่ยบอกว่า 614 มิลก็ประมาณ 61 เซนครับ วางใต้ทีวี 32 นิ้วกำลังสวยนะฮะเหมาะกับทีวีสัก 32 นิ้วขึ้นไปแล้วกันนะฮะ ก็ไม่จำเป็นนะครับว่าลำโพง Sound Bar เนี่ยจะต้องนำไปใช้งานร่วมกับทีวีเท่านั้นนะฮะอย่างผมก็ชอบเอาไปวางในห้องนอนนะ ไว้ฟังเพลงในห้องนอนสบายๆนะฮะท่านผู้ชมอ่ะ เจ้าตัวนี้นี่เขาบอกไว้ว่า มีบลูทูธฟังก์ชันนะเราก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตของเราเข้าไปได้นะฮะเพื่อที่จะ stream เพลงเข้าไปนะฮะมีช่อง HDMI ก็โอเคต่อขึ้นทีวีเลยนะครับจะได้ปล่อยสัญญาณเสียงมาออกที่ลำโพงนะครับ สัญญาณเสียงคุณภาพเสียง Dolby Audio นะครับผม อ่ะมาดูตรงนี้นะครับเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงและก็ปุ่ม Source Select เลือก Source สัญญาณนะครับผมอ่ะด้านหลังครับ ก็จะมีช่องเสียบไฟนะครับช่องสัญญาณ Optical นะครับผมช่อง USB แล้วก็ HDMI นี่ต่อเข้าไปที่ทีวีนะฮะ นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่อง Bass Reflex นะฮะ ครับและนี่ก็คือตัวบาร์ 2.0 นะครับผม ตัวที่2ฮะนี่ก็คือเจ้าบาร์ 2.1 Deep Bass ครับนี่มาดูกันเลยนะฮะคล้ายคลึงกับเจ้าตัว 2.0 ตัวนี้ในสเปคบอกว่าความยาวถึง 965 มิลก็ประมาณ 96 เซนอะนะฮะสิ่งที่ต่างกันต่อมาจากรุ่น 2.0 ก็คือเรื่องของกำลังขับตัวนี้วัตต์สูงถึง 300 วัตต์นะฮะก็ในส่วนของดอกลำโพงเนี่ยจะมีดอกเสียงกลางอยู่ 4 ดอก แล้วก็จะมีดอกเสียงแหลมอยู่ 2 ดอกนะครับผม มาดูด้านหลังกันก่อนนะฮะนี่ก็จะคล้ายคลึงกันครับกับ รุ่น 2.0 เลยแตกต่างกันตรงที่ว่าเพิ่ม HDMI เข้ามานะ มี HDMI 2 ช่องคือ in และ out นะฮะท่านผู้ชม และที่บอกว่า Deep Bass มี Subwoofer มาด้วยครับเป็น Subwoofer แบบ Active ขนาด 6.5 นิ้ว ดอกอยู่ตรงไหนนี่ตรงนี้ครับนี่ด้านใต้ ดอก Subwoofer 6.5 นิ้วนะฮะและที่พิเศษไปกว่านั้นนะคือเจ้าตัวนี้เป็น Wireless Subwoofer นั่นหมายความว่าเราไม่ต้องต่อสายจาก Sound Bar เพื่อลิงก์สัญญาณเสียงมาหา Subwoofer นี่ก็จะเป็นปุ่ม ที่เอาไว้ sync สัญญาณ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัว Bass Reflex ก็สะดวกมากๆสำหรับการติดตั้งวางตรงมุมไหนก็ได้นะครับที่เราต้องการนะแต่ขอให้อยู่ในระยะสัญญาณของเขานะท่านผู้ชม ตัวนี้เข้าท่ามากนะครับที่ผมลองฟังเสียงท่านผู้ชม มันมีซับวูเฟอร์เข้ามาก็จะมีความหนามีความอิ่มมากขึ้นนะครับ นี่ก็คือ 2.1 Deep Bass ครับ เจ้าบาร์ 2.0 และ 2.1 Deep Bass เนี่ยนะฮะจะได้รีโมทลักษณะนี้มาท่านผู้ชม ก็ครบถ้วนครับนะฮะเรื่อง Source Select สัญญาณบลูทูธเพิ่มลดเสียง mute เสียงนะครับผม ท่านผู้ชมครับนี่คือตัวที่ 3 ครับ นี่คือ LINK BAR Android TV ฮะ นี่คือลำโพง Sound Bar ของ JBL ตัวแรกฮะที่เอากล่อง Android TV มารวมเข้ากับลำโพง Sound Bar ครับท่านผู้ชม เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ มันสะดวกมากๆเลยทำให้เราเนี่ยต่อลำโพงเข้ากับทีวีทำให้ทีวีเนี่ยกลายเป็นสมาร์ททีวีและก็ได้คุณภาพเสียงที่ดีจาก Sound Bar ด้วย เจ้าตัวนี้ก็ ถือว่ายาวกว่าเพื่อนนะ 1,020 มิลกับ 1 เมตรกับอีก 2 เซนนะผู้ชมฮะ สเปคเจ้าตัวนี้ก็มีกำลังขับ 100 วัตต์ ลำโพงก็มี 6 ดอกนะฮะ ก็เป็นเสียงกลาง 4 เสียงแหลม 2 หน้าตาตัวนี้จะแตกต่างตรงด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น แผงหุ้มลำโพงเนี่ยจะเป็นแผงผ้านะฮะ ก็ดูงานพรีเมียมเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็แผงควบคุมด้านบนตรงนี้เนี่ยนี่จะแตกต่างกันไปสักเล็กน้อยครับก็จะมี Source Select นะฮะ มีช่องสัญญาณบลูทูธนะฮะ เพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมี selector ไมโครโฟนครับ เอาไว้ทำอะไรเอ่ย เจ้าตัวนี้มีไมโครโฟนมาในตัวท่านผู้ชม นี่ ที่อยู่ข้างๆโลโก้ JBL นี่คือรูของไมโครโฟนนะฮะเป็นปุ่มให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเปิดหรือปิดไมโครโฟนครับท่านผู้ชมฮะแล้วเราเปิดหรือปิดไมโครโฟนทำไม เพราะว่านี่ฮะสัญลักษณ์ตรงนี้ฮะนี่คือ Google Assistant ครับเป็นที่มาที่ผมคุยว่าทำไมเจ้าตัวนี้เนี่ยมีไมโครโฟนมาด้วยนะเพราะเราสามารถใช้คำสั่งเสียงกับ Google Assistant ได้นั่นเอง มาดูข้างหลังเจ้า Link Bar กันสักหน่อยฮะนี่นะฮะโอ้เพียบเลยครับผู้ชมครับก็จะมีช่องนะฮะ power นะ optical นะครับผมมี AUX ด้วยนะครับต่อซอสสัญญาณเสียงจากสายมาเลยนะครับ Ethernet แล้วก็ช่องสัญญาณ HDMI ทั้งหมด 4 ช่องก็คือเป็น 3 in 1 out นะครับผมแล้วก็มีช่อง Service นะฮะนี่เป็น Type C นะครับ และตรงนี้ฮะเป็น Subwoofer Pairing ซึ่งแปลว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่ม Subwoofer ได้เป็น Optional ครับเช่นเดียวกับตัวรุ่น 2.1 ที่มี Subwoofer นะฮะเป็นแบบ Wireless ด้วยนะท่านผู้ชมนะในส่วนของรีโมทของ Link Bar ก็จะมีปุ่มลัดอย่างเข้า Netflix นะฮะนี่ปุ่ม Google Assistant นะแล้วก็วงแหวน roller เอาไว้ควบคุมนะท่านผู้ชมครับและก็ยังมีไมโครโฟนอยู่ที่รีโมทด้วยนะฮะท่านผู้ชมสามารถใช้คำสั่งเสียงได้ 2 จุดก็คือที่รีโมทและก็ที่ตัวลำโพงเองครับเดี๋ยวทดสอบทดลองเล่นให้ดูเลยดีกว่าและเดี๋ยวผมจะใช้ไมโครโฟนตัวนี้คุยกับเจ้า Google Assistant ดูซิว่าเขาทำอะไรได้บ้างท่านผู้ชมผมกดตรงปุ่มเนี่ยสีๆท่านผู้ชมบนรีโมทจะมีไฟเล็กๆขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะ เปิด Netflix
กำลังเปิดเน็ตฟลิกซ์
นี่ครับท่านผู้ชมฮะก็สะดวกดีนะฮะ เราสามารถใช้คำสั่งเสียงแล้วก็คุยกับนี่เจ้า Google Assistant เนี่ยคุยกับเจ้า Link Bar ตัวนี้ได้นะท่านผู้ชม แล้วการใช้คำสั่งเสียงเนี่ยก็สั่งงานได้หลากหลายรูปแบบนะฮะอย่างที่บอกเนี่ยเราคุยกับเขาก็ได้ในหลายๆเรื่องเขาจะพยายามหาคำตอบมาให้เราหรือสั่งการใช้งานเรื่องง่ายๆอย่างเช่นการเพิ่มลดวอลลุ่มก็ทำได้นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวลองดูสิ เพิ่มวอลลุ่ม 100%
ตกลง
เสียงดังลั่นเลยครับท่านผู้ชมฮะเอาลดลงสักหน่อยดีกว่า ลดวอลลุ่มเหลือ 50%
ได้เลย
ก็กำลังดีนะฮะฟังรื่นสบายหูนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้ ลองเล่นคำสั่งอื่นๆดูบ้างเดี๋ยวลองสั่ง แบบอื่นดูบ้างนะผมอยากฟังเพลงละทีนี้ผมก็จะกด เปิด YouTube
กำลังเปิดยูทูบ
นี่ไงท่านผู้ชมขนาดสำเนียงเสียงบ้านๆอย่างผมนะ <laughs> มันยังฟังรู้เรื่องเลยครับท่านผู้ชมครับ ไมโครโฟนที่อยู่บนเจ้าตัว Link Bar เพื่อจะใช้งานฟังก์ชัน Google Assistant เนี่ยมันต้องมีคำสั่งแรกครับเพื่อที่จะเรียกเปิดใช้งาน Google Assistant ขึ้นมานะฮะ ง่ายๆเลยครับเรียกเขาเลยครับท่านผู้ชมครับ Hey Google อากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ขณะนี้อุณหภูมิ 33 องศาและมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานคร วันนี้จะมีเมฆมากเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาและต่ำสุด 25 องศา
ก็เป็นเพื่อนแก้เหงาได้ในระดับหนึ่งนะ ก็รายงานสภาพอากาศหรือว่า ให้เขาหาข้อมูลค้นหาข้อมูลให้เราได้ในระดับหนึ่งครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า JBL Sound Bar ทั้ง 3 รุ่นในวันนี้นะท่านผู้ชมครับ ก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะทาง sounddd.shop ของเราเนี่ยได้จัดบูธตัว Sound Bar ขึ้นมาแล้วยังมีอีกหลายบูธตามมานะไม่ว่าจะเป็นพวกคาราโอเกะนะฮะหรือจะเป็นพวกเนี่ย home theater นะฮะท่านผู้ชม ท่านจะได้เข้ามาสัมผัสลองฟัง ตัวจริงเสียงจริงว่าชอบรุ่นไหนที่สุดถูกใจรุ่นไหนที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมนายต้นตาลต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ